ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูการติดตั้งนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะคะ ด้านท้ายนะคะ กับรถ Nissan Terra ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราก็สามารถกด ปุ่มตรงปุ่มนี้ได้นะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝาก็จะเปิดขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกดปิดนะคะ กดค้างไว้ค่ะ โอเค นี่ก็ปิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เซ็นเซอร์เท้านะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เท้าค่ะ แล้วก็กดปิดที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปิด โอเค เดี๋ยวเราจะกดจากรีโมทนะคะ โอเค ค่ะ เราก็จะปิดจากรีโมทค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็น Nissan Terra ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นไหนนะคะ สนใจติดตั้งนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไซน์ คาแคมโคเรีย นะคะ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ